ขอเจริญพรญาติโยม ทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันที่สามของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของชาวไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมที่เรามา เยี่ยมกันไป หาสู่กัน แม้แต่ปกติเราก็มีภารกิจเยอะ มี ที่ต้อง เรียนหนังสือบ้างที่ต้องทำมาหากินเองบ้าง ที่อยู่ต่างจังหวัดอื่นบ้าง เราก็ต้องสำรองเวลาไว้ ที่จะไปเยี่ยมกัน ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามเราแสดงออกถึงกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย โดยการเคารพนับถือว่าท่านได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมากมาย ได้มีโอกาสมาปฏิบัติตัวอย่างเรียบร้อยอย่างดีงามมาหลายอย่าง เราพวกเราที่เป็น รุ่นหลังเราก็เคารพแสดงออกถึงความ กตัญญูของเราที่เราได้มีโอกาสมา รับความดีงามของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ช่วงสงกรานต์ปกติก็เป็นเวลาขี้เล่น มันหมายความว่าเราไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เป็นเวลาผ่อนคลาย ช่วงที่อากาศร้อนที่สุด ตามปกติยกเว้นปัจจุบันอากาศมันแปลกๆแต่ว่าปกติแต่ละปีช่วงนี้มันร้อนที่สุด จนทุกคนจะทนแทบจะไม่ไหว ก็มีโอกาสผ่อนคลายไม่เครียด เป็นโอกาสระบายมีความรู้สึกอยากให้มีความสุขบ้างอยากให้มีความสนุกสนานบ้าง ซึ่งเราถือว่าเป็นธรรมดามันบ่งบอกถึงว่าคนมีความรู้สึกทนได้ยากต่อความร้อนความทุกข์ความท้าทายของชีวิตของแต่ละคน จึงหาวิธีที่จะผ่อนคลาย ยิ่งถ้าเรามาที่วัดอาจารย์ก็ชื่นชม เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ อยู่กับความสงบอยู่กับสิ่งที่มีความหมายจริงๆในชีวิตของเรา เราเน้นเรื่องคุณงามความดีในการกระทำของเราเองเราอาศัยทางศาสนาเป็นตัวประกันไว้ว่า คุณงามความดีไม่หายจากโลก คือเราตักเตือนอยู่ตลอดศีลธรรมไม่หายจากโลกเราสร้างชมรมกัลยาณมิตรขึ้นคือเพื่อนที่ดีที่ไม่มีการโกหกขี้โกงเหมือนที่มักจะมีในสังคมทั่วไปบ้าง แต่ในสังคมวัดเราเน้นเรื่องคุณงามความดีในการกระทำของเราเองเราอาศัยการกระทำที่ดีงามของผู้อื่นด้วย อาจารย์ก็รู้สึกว่าดีตอนที่เรามีโอกาสมาอยู่ด้วยกันโดยความสงบโดยสามัคคี เราก็ร่วมกันหลายรุ่นด้วย หลายชาติก็ว่าได้เพราะพระเณรก็มาจากหลายทิศหลายทางหลายประเทศ อยู่ด้วยกันใต้ร่มพระธรรม พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรารู้กันอยู่ว่าท่านสอนเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ และท่านสอนด้วยว่าให้ยอมรับความจริงตามที่มันเกิดขึ้น ตามที่มันตั้งอยู่เราตั้งที่มันดับไปมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ และสร้างสาเหตุที่จะไม่ต้องลำบากในอนาคตโดยการกระทำในปัจจุบัน ทำเหมือนนักวิทยาศาสตร์สังเกตอาการของสภาพของชีวิตของเรา เราก็แนะนำเราว่า ถ้าเราหวังผลที่ดีเราควรจะทำยังไง แล้วอาจารย์กับหมู่คณะสงฆ์ก็ชื่นใจตอนที่ว่าเรามีโอกาสมาร่วมกันสมาทานศีลตั้งใจดีตั้งใจใหม่ในรอบปีหนึ่ง ว่าเราจะทำความดีงามให้เพิ่มขึ้นในชีวิตของเรา เราก็มีโอกาสมานั่งเงียบเพื่ออาการสำรวมอาการสงบ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลกที่คนมาร่วมกันหลายชีวิต โดยสามัคคี โดยไม่ต้องมีการพูดกันแต่ละคนก็รู้อยู่ตั้งใจว่าจะฝึก ให้ตัวเองมีสมาธิฝึกให้ตัวเองมีวิธีที่จะผ่อนคลาย มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐโดยที่ว่ามี เจตนาที่กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองได้ ไม่ได้เป็นเหยื่อของกิเลสมนุษย์เรากำหนดการกระทำของตัวเองได้โดยลำพังโดยใจที่สูงคำว่ามนุษย์เป็นการเชื่อมกันสองคำ มโนอุตระ มโนหมายความว่าใจแล้วก็อุตระหมายความว่าสูง สูงสูงสุดก็จะว่าได้ เราก็สามารถกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้ นั่งเงียบๆอาจจะผ่อนคลายไว้ก่อน ให้ปัญหาทางโลกทางที่เป็นภาระของเรามาระงับลงสักระยะหนึ่งเรากลับมาสู่ ชีวิตเปล่าที่เราไม่มีอะไรที่เราต้องกังวล กลับมาสู่ลมหายใจ ลมหายใจเป็นความบริสุทธิ์ที่เราได้อาศัยตั้งแต่แรกเห็นแสงสว่างของโลก เราก็มีประจำเราก็หายใจสะดวกเหมือนเป็นจังหวะของชีวิตแต่เราไม่เคยได้ระลึกถึงร่างกายมันทำงานเองโดยไม่ต้องเรียกร้องมันมาโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็นั่งสังเกตมาดูใช้ วิธีกำหนดสติกับลมหายใจ ให้มันมีพลังชีวิตสดชื่นของเรา เท่าที่เราได้เจอมาช่วงที่เราสบาย เราก็นึกถึงว่าใจของเราผ่อนคลายได้ เราเราขยายจนถึงว่าช่วงที่เราไม่สบาย ช่วงที่เรามีความคิดนานาประการที่มักจะเกิดความเครียด มักจะเกิดความกังวล เรากลับมาสู่อารมณ์สบาย อารมณ์หายใจสะดวก อารมณ์ที่มาโดยธรรมชาติของเราอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดมาเราก็โชคดีที่เราได้มีชีวิต โชคดีที่เรามีลมหายใจ ซึ่งอาจจะฟังแปลกๆ แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ มัน มันเป็นการบำบัดจิตของเรา โดยการกำหนดสติ กำหนดสติแบบเงียบ นั่งนิ่งๆ ยังไม่ต้องวุ่นวายกับใคร เรารอไว้ก่อน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราเป็นชาวพุทธเรายิ่งเสริมพลังแห่งสติ พลังแห่งความดี พลังแห่งความบริสุทธิ์ของชีวิตของเรา โดยคำว่าพุทโธ ซึ่งเป็นชื่อของพระศาสดาของเราคือพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นมนุษย์ที่เคยอยู่ในอินเดียสมัยก่อน เราเป็น บุคคลที่สามารถหาหนทางที่จะไม่ต้องเครียด ไม่ต้องทุกข์ได้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ และท่านก็มอบไว้ให้ปฏิบัติตาม ท่านก็มอบวิธีให้ด้วย มอบให้การนั่ง นั่งแบบตรง ไม่ได้นั่งขดตัว ไม่ได้นั่งแบบหดหูใจ นั่งแบบตรง ภาคภูมิใจในชีวิตของตัวเอง แล้วก็กำหนดสติ ซึ่งเป็นส่วนที่พิเศษของคนเรา เราสามารถกำหนดจิตได้ มันเป็นจิตสูงของเราที่เราสามารถนำมาสู่คุณงามความดีได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดี แล้วเราก็กำหนดสติกับ กำลังของชีวิตดั้งเดิมที่เป็นธรรมชาติที่ตรงที่สุดของเราคือลมหายใจไม่เคยขาด เราอาศัยได้นั่งคิดพุทโธเมื่อหายใจเข้าคิดพุทเมื่อหายใจออกคิดโธ แล้วก็อะไรอื่นๆที่แทรกเข้ามา เราเห็นว่าเป็นสักแต่ว่ามารบกวนชั่ววูบ เดียวหายไป เราสำรองเวลาอยู่กับความสงบ ความสงบภายในเราเอง ไม่ใช่ว่าความสงบเพราะสิ่งแวดล้อมหรือบ้านเมืองหรืออะไรต่างๆ อันนี้เป็นสันติภาพที่มักจะมีการสั่นสะเทือนพอสมควรเป็นบางช่วง แต่ความสงบภายในใจของเราก็สามารถหาได้อยู่ตลอด แม้แต่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สงบ ยังนั่งภาวนาได้ นั่งดูลมหายใจได้ นั่งนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ แต่ใช้คำบริกรรมพุทโธ ช่วงที่อาตมาอยู่เป็นโยมเป็นนักศึกษาที่กรุงเบอร์ลิน ก็หลายที่ ที่มันไม่สงบแล้วก็ หน้าที่เยอะๆการเรียนหนังสือไม่ใช่ง่ายทำปริญญาวิทยานิพนธ์ไม่ใช่ง่ายแล้วบางครั้งเรา ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ แต่อาศัยที่ได้มีการ อบรมทางชมรมพุทธให้อยู่กับลมหายใจให้อยู่กับพุทโธช่วงนั้นได้ไปประเทศไทยแล้ว ก็ได้รู้วิธีของสายวัดป่าคือว่า นั่งก็ได้เดินก็ได้นึกพุทโธก็การนึกคิดปรุงแต่งเรื่องอนาคตเอาไว้ก่อนเราก็อยู่ในปัจจุบันเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ นึกถึงที่ท่านเป็นคนที่มีความสงบคนที่มี รอยยิ้มแม้แต่คนอื่นจะเครียดท่านก็นิ่งอะไรทำนองนี้ เราก็นึกถึงเอาคุณงามความดีของท่านมามาระลึกถึง บางครั้งเราก็นั่ง ในที่ที่เราต้องรอเป็นต้นไปหาหมอฟันน่ากลัวเนาะแต่ว่าเราก็นั่งพุทโธพุทโธได้ บางครั้งเรานั่งในรถไฟใต้ดินในเมืองใหญ่ๆกรุงเทพก็มีเหมือนกันเนาะรถไฟฟ้า คนเออัดเราก็คิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆเมื่อไรจะถึงมันมีภาระนี่โน่นอะไรต้องจัดอันนี้ลืมหรือเปล่าอะไร นึกไม่ออกว่าควรจะทำยังไงต่อเพราะมันมี ภารกิจเยอะๆความนึกคิดต้องมีมากพอสมควรในชีวิตในกรุงเทพหรือกรุงเบอร์ลินในอดีตของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็หลับตาสักพักหนึ่งไม่ต้องนานก็ได้หลับตาแล้วก็นึกพุทโธพุทโธ เอาจังหวะของลมหายใจของเรามาเป็นการยืนยันว่า ชีวิตเปล่าของเราโดยที่ ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องเป็นอะไรยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิม เราไปไหนก็ได้ยังสดชื่นเหมือนเดิม แม้แต่บางสิ่งบางอย่างก็หนัก แบกได้ยากแต่ลมหายใจก็ไปสะดวกตามปกติ นึกพุทโธยิ่งได้กำลังใจเรารู้ว่าพระพุทธเจ้าเหมือนเป็น สัญลักษณ์แห่งความสงบจริงสัญลักษณ์แห่งความไม่กลัว สัญลักษณ์แห่งสันติภาพสัญลักษณ์แห่งการให้การอภัย สมัยพุทธกาลเช่นเดียวกันกับปัจจุบันพระพุทธเจ้าใช้อำนาจสติปัญญาอำนาจของใจที่ดีมาเปลี่ยนความรู้สึกของคน เช่นช่วงนี้ที่มีข่าวที่ไม่ดีเยอะๆเช่น เรื่องโรคภัยอันตรายเรื่องสภาวะสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน จนถึงว่าแม้แต่ ฤดูร้อนบางครั้งก็เย็นเย็นจนผิดปกติเราอดสงสัยไม่ได้มันมันเพี้ยนหรือมันเป็นอะไรเราได้ข่าวเรากังวลพอสมควรแล้วก็มีข่าวอื่นๆปัญหาหลายอย่างที่เราคุ้นเคยแล้วเป็นสองปีเราก็ต้องฟังข่าวอยู่ตลอดว่ามาตรการในการปฏิบัติตัวเรื่องโควิดป้องกันเชื้อ ป้องกันการติดโควิดมันทำยังไงบางครั้งเราสงสัยกับตัวเองว่าเราเป็นหรือเปล่าอะไรบางครั้งนอนไม่หลับก็มี หรือเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำผิดระเบียบเพราะว่ามันไม่สะดวก เกิดความกังวลใจได้เยอะ แล้วก็ปัญหาที่ใหญ่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางบ้านเมืองที่มีสงครามทางยุโรปปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนถึงจิตของ พวกพระเรามากพอสมควรเพราะ มันไม่ใช่ว่าห่างไกลจากบ้านพ่อแม่ของเราก็มันอยู่ใน โซนเดียวกันไม่กี่ชั่วโมงนั่งรถไม่กี่ชั่วโมงจากกรุงเบอร์ลินที่อาตมาเคยอยู่ก็จะได้ถึงยูเครเนีย มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็เราเห็นปัญหาเยอะๆเรามักจะเกิดความกังวลได้ง่าย มักจะสงสัยว่าจะหาทางออกได้ยังไง แต่ตอนที่เรารู้สึกว่ายังแก้ปัญหาไม่ได้หรือปัญหามันใหญ่เกินไป สิ่งที่เราอาศัยได้คือความเงียบสงบภายในตัวของเรา ถ้าทุกคนในโลกนี้ สำนึกถึงความสงบสันติที่นอนอยู่เนืองนิดอยู่ในใจของเรา ถ้าทุกคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายผู้ใหญ่ผู้น้อย ผู้นำแล้วก็ผู้ตามแล้วก็ผู้เป็นเจ้าเป็นนายผู้ที่เป็นลูกน้อง นึกถึงความสงบอยู่ตลอดการวิวาทกันการถือดาบถือมีดการฆ่ากัน ในโลกนี้ อาจจะหายได้ แต่เราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนจิตของผู้อื่นได้ นอกจากการกระทำของเราเอง จึงสำคัญที่เราไม่ท้อแท้เราก็นั่งภาวนาเป็นบางช่วงเพื่อจะยืนยันกับตัวเองว่า ทำได้ชีวิตเงียบสงบแบบบริสุทธิ์ชีวิตที่ ไม่เป็นทุกข์ก็มี อยู่หน้าอกของเราเอง อยู่ในลมหายใจของเราเรา เสริมโดยการบริกรรมพุทโธเพราะเป็นการเชื่อถือของเราว่าพระพุทธเจ้าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่แนะนำวิธีที่จะผ่อนคลายอย่างดีที่สุด จึงนับถือ แต่ที่จริงลมหายใจก็ไม่รู้จักว่าคำว่าพุทโธไม่รู้จักคำว่าพุทธศาสนาไม่รู้จักว่าเชื้อชาติอะไรเช่น วัดเราก็มีเชื้อชาติหลายชาติรัสเซียก็มีอเมริกาก็มีจีนก็มี เยอรมันก็มีฝรั่งเศสก็มี มหาอำนาจเท่านั้นก็ มาดูลมหายใจดีเนาะก็เป็นสิริมงคลถ้าเราปฏิบัติเช่นเดียวกัน เรามาจากสารทิศต่างๆในช่วงสงกรานต์ เรามาจากแต่ละที่ซึ่งมีความวุ่นวาย แต่เราเจอกันที่ว่าดูลมหายใจให้สบายให้เกิดความสงบในใจ ให้เป็นบุคคลที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองได้แม้แต่สิ่งอื่นๆมารบกวนเรา เราไม่หวั่นไหวเราไม่สั่นสะเทือนเรามีสติ ซึ่งเป็นคุณธรรมสูงสุดของคนคือเราสามารถกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้โดยการเรียนรู้โดยการสังเกตเอาโดยการมีสติ ปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่สิริมงคล อย่างยิ่งช่วงสงกรานต์ที่ญาติโยมได้มาที่วัดด้วยไม่ใช่ว่า มาเล่นสนุกสนานอย่างเดียวกินข้าวอย่างเดียวพูดคุยกันคลุกคลีกันอย่างเดียว แต่เราก็มีโอกาสมายืนยันครับว่าที่ปรารถนาจริงๆในใจของเราคือความสงบ ความเยือกเย็นความสบาย ฝากไว้ให้พิจารณาแล้วเป็นการบ้านด้วยอย่าให้ทำเฉพาะวันสงกรานต์ทำวันละ เช้าเย็นสักระยะหนึ่งเท่าที่สะดวกสิบนาทียังดีหรือยี่สิบก็ได้ตอนเช้าตอนเย็น ถ้าเป็นเด็กนักเรียนอาจจะไม่มีเวลาเท่าไหร่ ก็ ทำเป็นระยะที่เรานั่งรถสองแถว แล้วนั่งรถบัสอะไรไปที่ โรงเรียนกำหนดสติตั้งค่าเครื่องของเราให้ทำงานเป็นปกติที่สุด เหมือนเครื่องคอมของเราแห้ง เราก็ต้องถอดปลั๊กแล้วก็รีเซ็ตใหม่เป็นโอกาสทำให้ชีวิตของเราได้ดีขึ้น ชัดเจนขึ้นสงบขึ้น วุ่นวายลงขออนุโมทนาด้วยในการร่วมกันที่วัด ช่วงสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้อุปสรรคต่างๆไม่มีอำนาจแก่เรา โดยจิตที่อยู่สงบที่มีสติปัญญาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็จิตใจ เอิบอิ่มเอื้ออารีมีเมตตามีกตัญญูมีคุณงามความดีอยู่ประจำ ทุกลมหายใจตลอดไปขออนุโมทนา